สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับช่อง PK นะครับ วันนี้เราจะมาถ่ายรูปอา15นะครับตอนกลางคืนถ่ายไงให้สวยนะครับ กับแสงแบบนี้นะครับ วันนี้เรามีแขกรับเชิญมาเช็ดรถให้นะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เจอกันอีกแล้วครับ
เจอกันครับแขกรับเชิญนะครับ คนดังใน TikTok ครับเนี่ย
อันนี้จะมาถ่ายรูปเลยนะครับ เช็ดด้วยน้ำยาตัวนี้ครับ
นี่ครับเช็ดรถ เหมือนมึงรีบอะครับมึงใจเย็นดี นี่ครับน้ำยาชมยาใหม่เลยครับ
ครับ
เนี่ยตัวนี้เป็นแบบไหนครับ
จะเป็นโฟมนะครับตัวนี้ไม่ใช่น้ำนะครับ
ครับขอบคุณครับ นะครับไม่เห็นเป็นโฟมเลย
เราจะไปดูความเงากันนะครับ
ถ้าเอาตามจริงไม่ต้องฉีดเยอะขนาดนี้นะครับเปลืองครับ
ฝากด้วยนะครับน้ำยาตัวนี้ครับสนใจติดต่อทาง Facebook อร่อยเฉยได้นะครับ
เดี๋ยวใส่ภาพขึ้นข้างๆนะครับ
150 บาทครับ
สนใจทักแชทมาครับ นะครับ เช็ดรถให้แบบ เงาๆก่อนนะครับเนี่ย ภาพถึงจะออกไม่สวยต้องเช็ดแบบละเอียดละเอียดนะครับน่าจะนานหน่อย ก็คันเดิมนะครับที่รีวิวไป ก็มีอะไรมากครับ ช่วงนี้งบน้อย ยังไม่มีตังค์ ซื้อ ขากล้องเลยครับ
พรุ่งนี้ เจอกันครับคลิปยกล้อครับพรุ่งนี้
พรุ่งนี้ว่าน่าจะทำคลิปยกล้อนะครับพรุ่งนี้
ฝากติดตามด้วยครับ
ฝากติดตามครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
Riding high
น่าจะเอาคันไหนเลือก
when I was king, I played it hard and fast, I had everything. I walked away, you want me there. But easy come and easy go, and it wouldn't. So anytime I feel you let me go, yeah, anytime I feel you got me, no. Anytime I feel you let me know, but the fantasy just let me go. I'm on my knees when I'm begging, 'cause I don't wanna lose you. Hey, yeah, I'm begging, begging you.
เคลือบนะครับ หนังก็ล้มครับ
Baby.
เบิกใหม่หลายชิ้นครับเนี่ย จะเบิกใหม่ทุกชิ้นแล้วครับมันแล้วรถใหม่นะครับเนี่ย ตอนนั้นที่ ลืมรีวิวไปนะครับ นี่นะครับ กันรอยถัง ตรงนี้ครับ เท่าไหร่ครับเนี่ย
นี่เป็นงานเที่ยวคาร์บอนนะครับ ประมาณ200ครับ
200ครับที่ลืมรีวิวไปนะครับเนี่ย กับ
ยกโช้คหลังครับ
ยกโชว์ครับต้องดูตรงไหนครับมันมืดครับขออภัยด้วยนะครับ
นี่ครับ ตัวนี้ครับ
นี่นะครับ
ได้มาประมาณ590ครับ
ประมาณ500ครับเนี่ย
ของแท้ครับ
แล้วก็คันนี้หลายปีก็เปลี่ยนแบตของอะไรไม่รู้ครับขี้เกียจเปิดครับเนี่ย
แบบแต่งนะครับ ท่อยิงครับ
นี่ครับ แล้วก็ ไม่โฟกัสเลยครับ ไอ้นี่ก็ทำเองครับบ้างครับไม่มีอะไรทำ
แรงแน่นอนครับคันนี้
เพื่อนก็ไม่คอมเมนต์ครับว่าอยากให้ทำคลิปแบบไหน แค่นี้ก็ คร่าวๆครับก็ โดนรถเจ้าของช่องแดกครับเนี่ย ก็แรงครับก็แรง ก็วิ่งได้อยู่ครับ รถเจ้าของช่องก็หลับไปแล้วครับ เพราะว่าจะแดกคันนี้นะครับแต่ว่าหลับไปก่อน
ทีนี้ คิดว่าคาดการณ์ว่าจะเปลี่ยนกล่องครับ
นะครับ
ใช้เป็นกล่องรีแม็กครับ
เจ้าของว่าจะเปลี่ยนกล่อง รีแมปใหม่นะครับเนี่ย น่าจะสุดครับคันนี้ สุดๆแล้วครับล้มเยอะใช่ไหม
106เมตรชมครับ
พรุ่งนี้น่าจะยกล้อครับติดตามชมคลิปไปเลยครับ คลิปนี้น่าจะตัดปุ๊บลงปั๊บเลยครับเนี่ย เพราะไม่มีอะไรทำครับเนี่ย เดี๋ยว
ลงดึกๆนะครับไม่รู้ว่าจะมีใครดูไหมครับ
จะถ่ายคลิปใส่ แล้วถ่ายภาพให้ดูนะครับ ถ่ายภาพให้ดูแล้วจะใส่ด้านหลังนะครับว่า ถ่ายตอนนี้มันสวยหรือเปล่าถ้าไม่สวยพรุ่งนี้จะถ่ายคลิปยกล้อนะครับเนี่ย นะครับ ใช้คนดังใน TikTok ครับเชฟนะครับอร่อยเชฟครับเนี่ย ก็เส้นใหญ่อะครับก็ของช่องอะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับ เดี๋ยวเราถ่ายภาพเลยนะครับเดี๋ยวถ่ายภาพให้ดูครับ
เป็นไงบ้างครับจากการชมรูปนะครับ ยังไงก็ฝากด้วยนะครับติดต่อเราได้ที่ อร่อยเชยนะครับ เดี๋ยว
เดี๋ยวจะแปะ Facebook ไว้นะครับ
ขึ้นไว้ให้ครับผม แล้วก็เป็นทีมงาน เดียวกันนะครับ ยังไงก็จบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะครับ ฝากติดตามช่อง PK ด้วยนะครับครับ
ผมครับสวัสดีครับ